ความดีที่เราทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ มารวมกันประพฤติปฏิบัติธรรม ธรรมที่เป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้น ในหมู่ในคณะในสถานที่เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศล บุญกุศลคือคุณงามความดีทั้งหลายที่นำสนับสนุนพวกเรา สุคโตเป็นผู้ไปดี ไปที่ไหนไปสร้างคุณงามความดี ในที่นั้น กลับไป กับคุณงามความดีติดตามตัว เราไป คุณงามความดีทั้งหลาย เป็นสิ่งที่สำคัญที่พระพุทธองค์ทรงตรัส ถ้าเราทำคุณงามความดีไว้แล้ว ทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางจิตใจก็ดี มีคุณธรรม คุณงามความดีนำสันติสุขสงบสุขมาให้ตน อยู่ที่ไหนก็สบาย จะนั่งอยู่โคนไม้ล้มไม้อยู่ไปที่ไหน ถ้ากายวาจาใจของเรา บริสุทธิ์ กายสุจริตวาจาสุจริตมโนสุจริต เป็นหนทางที่ทำจิตใจของเรา ให้สะอาดผ่องใส เหมือนกับไฟฉาย ที่ส่องในที่มืด เรามองเห็นอะไรอะไรได้บุญกุศลเหมือนกัน ที่เกิดขึ้น จากกายจากวาจาจากจิตใจของเราที่ได้เราร่วมกัน กระทำในวันนี้ เป็นชีวิตของเรา เดินไปเพื่อสันติสุขสงบสุข ด้วยกันทุกท่านทุกคน ตลอดกาลนานเทอญ